เรียนอะไรนะ ที่ปีหน้านี้จะลงอะไรล่ะ
ลงหัวมัน
ลงหัวมัน
อยู่ข้างล่าง
มันแล้ว
ไม่ได้
นึกว่ามันขึ้นอยู่ใกล้พันธุ์อะไรแบบนี้ไหม
จะไม่ใหญ่นะ
พันธุ์เดียวกันนี่นะ
พันธุ์เดียวกัน
พันธุ์นี้นะ
มันก็อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย
กิโลได้ไหม
ประมาณ 4 โล 4 นี่ สบายเลยนะ อย่างนี้เนี่ย
แบบเรียกเราใช้ช้อนจอแม่นะ ไม่รู้นี่ก็ ตักตักตัก
มันชม
พูชมพูไหม นับเพื่อได้พามีดมาปาด
นั่นก็เก็บอะไรเนี่ย
ย้อนได้บ้างยัง เนี่ย อยากเที่ยวแล้วนี่ เรียนเก็บได้เลยไหมเมื่อกี้
เนี่ย นี่เก็บได้เลย
เออ เก็บแน่ แตงกวา แตงร้าน
แตงร้าน
แตงกวากับแตงร้าน
แตงกวากับแตงร้าน
นี่ไม่ได้เป็นม่วงเหรอ
2 วัน 3 วัน มันจะมีนะ
ได้ไหม
เหมือนกัน
ไม่ได้
คือมันไม่สุกอ่อน
ต้อง 3 วันใช่ไหม
ผักกาดของมะกรูด
หางปลาช่อนนั่นเหรอ
ประมาณ 4 ไร่ ก็ปลูกปาล์ม เมื่อปลูกปาล์มแล้วที่มันว่าง เมื่อทำถางมันถางแล้วมีคือพื้นที่ว่างแล้วก็มันโล่งเตียน ถ้า ไม่ทำอะไรไม่ปลูกผัก มันจะขึ้นหญ้ารกอีก ก็เลยคิดว่าจะปลูกแตงโม นอกเหนือจากแตงโมก็ปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็ ผักกาดผักบุ้ง แล้วก็แตงร้าน คือทำผสมผสานเพื่อจะ ไปขายที่ตลาดเกษตรของ ประชารัฐที่ ข้างสวนบัวตรังครับ ก็ทำมานานแล้วทำมาประมาณ10 ปีนี่ปีที่10แล้ว เริ่มขาย เมื่อ ตลาดประชารัฐเปิดใหม่ๆ ก็ขายมาตลอด พยายามก็ทำเองปลูกเอง ที่ปลูกก็ ผลไม้ตามฤดูกาลมีส้มโอ แล้วก็แก้วมังกร กล้วยคือกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วย ไก่ ที่ปลูกแล้วก็ ที่ปลูกไว้โคนข้างบ้านก็มีที่ขาย คือมังคุด สะตอ นี่มีอยู่ข้างๆบ้านแต่ว่ามันอยู่แยกคนละ แปลง อยู่คนละแปลงคนละหมู่บ้าน คืออันนี้ มันเหมือนแปลงนี้อยู่หมู่ที่2อีกแปลงก็อยู่หมู่ที่4อยู่แปลงใกล้อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกัน คือที่ทำนี่ก็ด้วยใจรัก เมื่อ ตอนเช้านั้นก็กรีดยางหลังจากกรีดยางก็เอาเวลาแดดร่ม ช่วงสายๆบ่ายๆก็ออกมา ทำพืชผัก ก็ทำน้อยๆทำน้อยๆ พอขายในตลาด คือไม่ตรงขาย ไม่ค้าคือขายโดยตรง ก็ทำมา รู้สึกว่ามันก็ สบายใจดีกว่าเราไปเที่ยวเฮฮาเรื่องอื่น คือครอบครัวก็ช่วยเหลือกัน ทำ นี่ก็ถือว่าสบายใจส่วนตัวผมเองก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดี เหมือนทำงานก็ทำ คือวันละเล็กวันละน้อยคือทำไปตามประสาตาม แรงตามกำลังที่มี
ใช้สารเคมีไหมครับ
ใช้บางครั้งบางคราวคือตอนเริ่มต้น หลังๆก็เมื่อมีผลผลิตแล้วก็ ไม่ใช้ ส่วนอื่นก็เหมือนปุ๋ย พัฒนาที่ดิน ก็ให้ถังมา แล้วก็ให้ พดส่วนผสม คือมีปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมัก แล้วก็สารไล่แมลง คือมาอบรมมาให้ทำ แล้วก็มีส่วนที่ช่วยเหลืออื่นก็มีกากน้ำตาลมาให้ แล้วก็โดโลไมต์ คือมาปรับปรุงดิน อันนี้ก็ที่พัฒนาที่ดินช่วยเหลืออยู่
และในส่วนของเกษตรตำบลได้เข้ามาช่วยเหลือในการอบรมให้ความรู้ไหมครับ
มาอยู่ตลอด มาอยู่ตลอดให้ความรู้อยู่ตลอด แล้วติดตามการปลูกอยู่ตลอดว่าในเดือนนี้ปลูกอะไร ช่วงไหนมีผลผลิต ก็ติดตามอยู่ตลอด
แล้วมีรายได้ยังไงบ้างครับ
รายได้
ดีไหมครับ ต่อเดือน
ไม่แน่นอน แล้วแต่ผลผลิตแต่ละเดือน ก็ดีอยู่ ยังดีอยู่ รายได้เป็นรายได้เสริม
ก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะครับ
ครับ ไม่เดือดร้อน หนี้สินก็ไม่มี ตอนนี้ไม่มี คือทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่พอกิน
การที่ฝนตกมากเนี่ย มีปัญหากับ
เมื่อฝนตกมากก็ที่นี่มันเป็นดินทราย น้ำ คือไม่ใช่น้ำท่วมนะ คือมันจะท่วม
ท่วมขัง
ในช่วงระยะสั้น คือน้ำระบายน้ำไม่ทัน คือมีผลต่อพืชผัก บางครั้งก็มันจะเสียหายไป แต่บางครั้งก็บางส่วน เหมือนปีนี้ก็ฝนตกมาก ก็เสียหายไปบางส่วน ผลผลิตก็ได้น้อยลง คือไม่ได้ดีเท่าที่ควร
และในส่วนของการเตรียมความพร้อมในการรับมือช่วงแล้งเนี่ยครับ
ช่วงแล้ง
มีบ่อน้ำมีอะไรบ้างไหมครับ
มีสระน้ำอยู่หลังบ้าน แล้วก็ลดจำนวนปลูกลง น้อยลง เพราะว่าน้ำมันไม่พอในช่วงแล้ง
นี่เอาคนข้างหลังดีกว่า ให้หนูคนก่อน หนูถือลูกเล็กนี่
ไม่เป็นไร
นี่ได้เหรอ แต่ตอนนี้ประมาณให้ลูกเยอะอยู่เลยนะ ที่มีให้ไหวทำพันธุ์นั้นแบบนี้
ไม่ได้เดี๋ยวไป
เออไม่ยาว
เดี๋ยวจะมา
ทำพันเลยนะ
คนช่วย มัดกว่านี้ มันไม่เกิดขึ้นเขาต้องหนึ่งคืน
เออวันรุกกันเร็วๆมาเยอะอยู่เลย ดินเฉยๆ เร็ว จับตรงนี้
หันหน้าทางนี้ครับ
แตงกวากับแตงร้าน แตงร้าน
เสียดายไหมลูกเลย
เดินได้ยังคะ
ครับ
เป็นธรรมชาติ ไม่ต้อง มันได้เลย
ใหญ่
เนี่ย ตัวนี้ก็ได้ลูกหนึ่ง
เอาสักลูกไหม เอาสักลูก ไหนสิ เอาได้แล้ว สวยแล้ว
จะมาทำเรื่องเลย ใกล้ด้านนี้เห็นแหมเหมือนกัน
ทำไมเราเห็นแหมมันนะ นี่เข้าไปเลยจ้ะ
มาเร็ว โอ้ ไม่เป็นไร
เอาเร็วเลยล่ะ พี่ไง พี่ไงน่าจะรู้
ก็มาเจอแต่นี่ไม่ใหญ่เหลือเลย
ก็รู้นะ
ก็อยู่เฉย
อยู่ว่าไปเจอตามหน้าไปลง
แต่ในโลกก็มีนะ แหม มันจะดึงเข้าออกเลย